เราต้องเจอกับตำนานมวยไทยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเชื่อเขาได้เปล่าเพราะว่าฝั่งหนึ่งเขาบอกเก่งส่วนฝั่งหนึ่งบอกว่าขี้โม้
โอ้ถ้าพูดอย่างนี้มีคนเดียว
มันพูดเรื่องจริงไม่ได้พูดเรื่องตลก
โทษนะพี่อาร์ตโมหรือเปล่า
ไม่ได้โม้ อาหมัดยับยับเป็นไหมยับ
เย็บเอส
อ่ามันก็เป็นเนี่ยเป็นแล้วไปกลับบ้านเถอะเป็นแล้ว
ฮะ อ่าขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิมาทั้ง
ผมเนี่ยเคยตัวต่อตัวเนี่ยชนะยังไม่เคยต่อยสองรุมหนึ่งที
เฮ้ย
เข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกัน
ผมไม่แยกคนละยกนะพร้อมเลยนะ
เขาพร้อมนะ
พร้อมกันเลยเออ
มาหนา
เข้าพร้อมกันเลยไง
สากลนะอ่ะ
ลองดูลองดูว่า
ลองดูยกหนึ่ง
เออใช่ใช่ยกหนึ่ง
อ่าได้สิได้สิ
สามนาที
เข้าพร้อมกันเลย
ได้
เข้าพร้อมนะ
ได้ได้
เออเออ มันจะต่อยกันยังไงอ่ะปั๊บ
โอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอา
แหมถูกทางทันทีนะเพื่อนนะที่บอกว่าไม่ไหวแล้วอยากจะยัดเข้าหน้าทันทีอ่ะ
หน้าหน้ามึงอะดิ
<laughs>
คือวันนี้มันเกิดจากความอัดอั้นตันใจของผม
มันเกิดจากความที่เราอ่ะจะลงไปเจอฉลามแล้วคุณไม่ยอมไป
อ้าวคุณมีอะไรจะฟ้องคุณฟ้องไปก่อน
<laughs> ผมไม่ได้จะฟ้องก็แค่ว่าจริงๆเทปนี้เราไม่ต้องอยู่ตากแดดแล้วต้องไปอยู่ในที่เย็นๆลงน้ำเย็นๆไปว่ายน้ำกับเต่าล้านปีฉลามอะไรอย่างนี้
ไอเต่าล้านปีไม่ติดถ้ามันมีแต่เต่าล้านปี
<laughs> ต้องขยายขึ้นเลยเลย
วันนี้เราเลยมาจบที่นี่โรงเรียนมวยไทยคงสิทธา
ซึ่งจริงๆที่นี่เป็นสถานที่ของพี่แมทธิว
พี่แมทธิวดีน
พี่แมทธิวดีน
ช่วงนี้ผมกำลังมาเริ่มต้นในกีฬา
โอ้โห
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง slip one หนึ่งสอง
สลิปวันแล้วไงคุณพาลูกคุณไปเรียนน่ะเหรอ
พอดีช่วงนี้ผมไปไปไปชกภรรยาไปซื้อคอร์สไว้
ออกไปออกกำลัง
แล้วก็เริ่มมาบังคับผมเหมือนเดิมสูตรเดิมอยู่แล้ว
โอเคโอเคมาเริ่มจากเมียก็เลยพาลูกกับสามีไปไปลุยด้วย
พาลูก สามีไปด้วยคุณรู้อยู่แล้วถ้าผมลงกีฬาไหน prop และเสื้อผ้าผม
อ่า <laughs> ใช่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 
เดี๋ยววันนี้
ช่วยก็จะพร้อม
ดูตั้งแต่หัวจรดเท้า
แต่ว่าวันนี้คุณเราไม่ได้มาแค่สองคนเพราะว่ากะโหลกกะลาอย่างเราเนี่ยแค่สลิปวันเนี่ยให้คุณมาสอนคนดูมันไม่ได้หรอก
หนึ่งสอง slip one slip two one ตรงฮุกตรง
หนึ่งสองเนี่ย ไม่บอกไม่บอกเราต้องเจอกับตำนานมวยไทยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเชื่อเขาได้เปล่าเพราะว่าฝั่งหนึ่งเขาบอกเก่งส่วนฝั่งหนึ่งบอกว่าขี้โม้
โอ้ถ้าพูดอย่างนี้มีคนเดียวถ้าพูดอย่างนี้มีคนเดียว
แต่เขาบอกเขาไม่โม้นะพี่สมรักคำสิงห์
เดี๋ยวเก็บตัวกับพี่สมรักเลยผมเนี่ยอัดอั้นมานานแล้ว
เออ
คือต่อยกับภรรยาเนี่ยมัน
อ๋อเหรอคุณเข้าคู่กับภรรยาเหรอ
มันต่อยแบบออกกำลังหย่อแยะหย่อแยะผมต้องการเป็นแบบอิปโป้เลยวันนี้
มันไม่กล้าเหรอ เออ หุยโอ้โห
คือผมต้องการเรียนรู้จากโปรผมไม่ต้องการมาต่อยหย่อแยะแล้ว
อ้ำ ไปไปเจอพี่สมรักดีกว่า หูคุยเยอะแล้วด้วย สมเหรอ สม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มวยอะไรเนี่ย
ฮะ พี่สมรักจะสอนแล้ว คาตาบ้าเลยเรา
แล้วแล้วเหยียบจากเหรอ
เดี๋ยว
ฮะ
ก่อนนวมมีอะไรอีก
คืออันนี้มันจะเป็นเหมือนแทนผ้าพันให้มันให้ตรงนี้มันมันเหมือน support อันนี้มันอันนี้มันต้องพันขึ้นมานี่เลยหรือว่ามันต้อง
กูจะรู้ไหม กูจะรู้ไหม กูไม่เคยต่อยมันรัดรัดมันควรต้องนิ้วนิดนึงว่ะกูว่า
มันดูดกับอะไร
มันผิดด้านตั้งแต่ ไอ้ ไอ้ติดตรงไหนอะ มึงพอยืนรอ เพื่อนผมเฟอร์นิเจอร์เยอะพ่อแป๊บนึง
อ๋ออันนี้ผ้าพันมือเหรอ
ใช่แทนผ้าพัน
ถ้าจะพันถูกวิธีอ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
พับป่าไว้ดีกว่า
เดี๋ยวตรงนี้คืออันที่ถูกกับพ่อ
อันนี้ถูกครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วขอโทษ
เหมาะกับคนมาก
อันนี้ถูกต้องอัน
นะบอก
อันนี้ถูกต้อง
นี้นักมวยที่
แล้วฮะแล้วฮะ
โอ้โหนี่เลยอันนี้ใช้ใช้แทนฟันยางฟันยาง
โอ้ โห
ไม่ใช่
ต้องเปิดตัวอย่างเป็นทางการไหมอาจารย์ของเรา
ต้อนรับพี่สมรักคำสิงห์ครับผม
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเนี่ยไปต่อยแบบแบบออกกำลังหย่อแหย่มา
ต้องบอกว่าเราใช้
อ่า
กับครอบครัวมา
แต่วันนี้ผมอยากได้คอร์สที่แบบว่าจะขึ้นมาเป็นเหมือนดาวมวยไทยนักมวยอาชีพ
อืม ซึ่งพวกผมมาโตมาพร้อมกับพี่สมรักนะดูโอลิมปิกอะไรทุกอย่างมา
อย่าเก่ง
อย่าเก่งเหมือนพี่สมรัก
โอ้ผมมีคนเดียวยาก
ผมต้องการคำอย่างนี้แหละเนี่ย
ถ้างั้นเราสอบประวัติอาจารย์เราก่อนดีกว่าสอบประวัติ
นี่ ขอคุยกับอาจารย์ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวอาจารย์ค่อยสอนแล้วมันมันเริ่มที่เป็นนักมวยได้ไงพี่สมรักสมรัก
อ๋อได้ได้ ก็ไปเรียนอยู่ปหนึ่งมั้งเช้า ก็ไปเรียนหนังสือเคารพธงชาติเสร็จก็เข้าห้องเรียนไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพ่อก็มา ประตูห้องเรียนครูครับขออนุญาตพาเด็กชายสมรักไปธุระพ่อก็พาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปที่วัดแล้วก็ผลักอ้าวใครไม่มีคู่ชกจะเจอไอ้บาสลูกกูเลย
มารับ เอ้า
ผลักผมไปเลย
แล้วตอนนั้นพี่มีวิชาแล้วเหรอพี่
ยังไม่เคยเรียนแต่ว่ามันมีเด็กคนหนึ่งอ่ะเป็นนักล่าเดิมพันไม่มีใครกล้าชกด้วย
เขาควรพูดกับพี่ก่อนคุยกับน้องคนนั้นไม่ใช่เหรอจริงๆแล้ว
ใช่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 ก่อนหน้านั้นเด็กชายบาสมีประวัติต่อยตีไหม
เออ
ไม่เคยซ้อม
พี่บาสไม่ได้เป็นเด็กแบบ
เด็ก โอ้เด็กเรียนเก่งเด็กเรียนเก่งเด็ก
เกล่งมาแต่เด็ก
ฮะ
เรียน
เป็นเป็นฝั่งเรียนหนังสือด้วย
อ๋อเด็กเรียน
เด็กเรียนเด็กเรียบร้อยทำหน้าทำหน้าอย่างนี้เรียนเก่ง
เด็กเรียนไม่น่า
ผมเห็นด้วยตั้งแต่แรกแล้ว เอาแล้วสุดท้ายยังไงพี่สมรัก
ร้องไห้หรือไม่ต่อยพ่อไม่เอาไม่เอาอย่างเงี้ยลานวัดอย่างเงี้ย
อ่าไม่เอา
ครับครับ
อ่า
พอเดินลงปุ๊บเดินมาบันไดปุ๊บฝ่ามือตบเป๊ะไอ้ลูกหมาเลย
ใครตบมาฮะ
พ่อดิพ่อดิ
คนเลย
พ่อเหมือนมีงองูนิดๆด้วยจังหวะที่แบบใส่
ใช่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 
พ่อ
หน้าผม
โอ้ยบุญรักษา
ไอ้ลูกหมาคู่ต่อสู้ก็ถามว่ามีเดิมพันไหมพ่อบอกมันไม่เคยชก
อืม
ไม่มีเอาไม่มีงั้นเขา
ไม่มีก็ไม่มี
เขาไม่ชกพ่อเลยถามว่าเอาเอาต่ำเอาต่ำสุดเท่าไหร่แล้วเขาก็บอกว่าอย่างต่ำต้องมีพันหนึ่งพ่อบอกว่าเอาได้แต่ว่าตอนนี้มีอยู่สองร้อย เอามัดจำไว้ก่อนสองร้อย
อ่า
เดี๋ยวเย็นหามาอีกแปดร้อย
ก็เล่นพันนั่นแหละเคลียร์กันจบ
แล้วยูต้องวิ่งหาสิ
พ่อก็พาใส่มอไซค์ขับไปบ้านตาสีตาสา
ครับ
สวัสดีครับไม่ไม่ใหญ่
เรียนอะไร
เหรอ
มี วันนี้ไอ้บาสมันจะชกมวย
อ๋อ
มันขาดเดิมพันอยู่ช่วยมันหน่อย
อ่าอ่า
คนละยี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วแต่ศรัทธา
โอ้ นี่คือเล่นเล่นทั้งหมู่บ้านเพื่อน
อ่า อ่าอ่า
ใช่ใช่ได้แปดร้อย
ครบเลยเหรอ
เออแปดร้อยครบมันกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์เลยนะ
คนคนมารอเชียร์
เออ
เวลาเดินไปไหนมาไหน
เฮ้ยไอ้บาสชกวันนี้เอาดีๆนะเออ
ไม่เป็นไม่ได้หรอกเพราะเงินเขาลงกับพี่ไปแล้วเขาลงกับพี่ไป
เออแต่ว่ากติกามีอยู่ว่าต่อยสามยกถ้าสามยกอ่ะไม่น็อกกันเนี่ย
อ๋อ
อืม
ไม่มีการน็อกเอาท์อ่ะครบสามยกคือเสมอ
อืม โอเคไม่มีคะแนน
เราก็ดูคู่ต่อสู้
อ่า
ดูบนเวทีอ่ะ
เรียนรู้เลย
มองดูอ่ะเอาได้เตะปั๊บเราต้องหลบปั๊บ
อ่าเตะ ปั๊บเนี่ยตบ
หลบปั๊บ
หลบอ่าคิด
สามยกมึงไม่ได้กินกูเรา
ก็
อ่า
กูวิ่งอย่างเดียว
ดูไม่น่ายากก็ดูไม่น่ายากก็หลบเอา
เยอะด้วยไงใช่
ใช่ไหม
เออ
แล้วพอขึ้นชกโอ้กองเชียร์แน่น
ไอ้บ้าไอ้
ก็หมู่บ้านเราอะ
โอ้โห
บ้า
ต่อยถิ่นเราอะ บ้านโซ่บ้าน
ผมขึ้นเวทีมีแต่รอยยิ้มอย่างเงี้ย
เออ
คือยิ้มเพราะการยิ้มหมายถึงว่าการข่มขวัญคู่ต่อสู้แล้วทำให้
อ่า
ว่าเราเรา
เราไม่กลัว
อย่าไปโชว์ว่าเราเนี่ยหงอ
เราไม่กลัวนะเรานิ่งนะ
ยิ้มยิ้มอย่างเดียวไงยิ้มเข้ามุมเสร็จกรรมการสั่งปั๊บเนี่ยก็ตามจินตนาการ
ยิ้มยิ้ม แป๊บแป๊บ
ถ้าหนึ่งไปสองไปสามไปสี่
ยิ้มต่อยไปยิ้มอ่าเขาเตะมาวืดปุ๊บเราก็โต้แปะ
อ่า อ่า
เฮ้ย
แปะยกที่หนึ่งเราเตะตัวเดียวเลย
ทุบปุ๊บหลบหลบเตะ
ปั๊บ
โยกหลบ
เตะเตะปุ๊บปุ๊บ
โป๊ะปั๊บปั๊บไม่ถูกพี่เลี้ยงพอพอหมดมุมพ่อก็อยู่อุ้มกลาง
อ่า
อ่า
เวทีเข้ามา
สุดยอด
เฮเลยเหมือนมวย
นั่งนั่งปุ๊บ
โอ
มวย
อยู่อย่างเงี้ย
โอ้
้
โอ้โหไอ้บ้าโอ้โหไอ้บ้าโอ้โห
ได้เปรียบได้เปรียบ ไม่เสียแรงด้วย
โห
เออ
แล้วมาจากโรงเรียน
ยกยกหนึ่งเป็นของเรา
ยกสองเราไล่เลย
อืม
ตีตัวเดียวเตะตัวเดียวยังล้มแต่ว่าน็อกเขาไม่ได้
อ๋อเหรอ
ใช่
ยกสองก็ยังเป็นของพี่บาสเหรอ
ยกสองยกสามจนสามยกอ่ะผมยำตัวเดียวเลย
เฮ้ย นี่ฟังมาทั้งหมดนึกว่าจะมีพลิกนะเออแบบยกสามสุดท้ายโดนเตะล้ม
มีหักมุมอะไรวะเออ กลางยกสามเออผมโดนก้านคอ
ไม่มี มันพูดเรื่องจริงไม่ได้พูดเรื่องตลก
ไปเก่งซะแล้ว ไปเก่งซะแล้ว
โทษนะพี่บาสโมหรือเปล่า
ไม่ได้โม้ แล้วพอหมดสามยกเห็นไหมนักมวยยอดเยี่ยมวันนี้ได้แก่สมรักคำสิงห์
อย่าบอกนะ
จริงมะเนี่ย
โอ้โหแมตช์แรกนะมวยยอดเยี่ยมอ่ะ
ได้ได้ถ้วยรางวัล
มีถ้วยเลยไฟแรกหลังจากวันนั้นมาก็คือตำนาน
ได้ถ้วยรางวัล แต่ทุกวันนี้เราแก่แล้วทำไม่นานตำ
อ่าใน
ซึ่งผมเชื่อว่าไอ้เส้นทางพี่บาสเนี่ยคอมวยรู้จักหมด
ด้านตอนนี้ก็คือ
แต่ถ้าสำหรับคนทั่วไปอย่างพวกเราอ่ะที่รู้สึกว่ารู้จักพี่บาสจริงๆก็คือโอลิมปิกเลย
แอตแลนตา
คู่ชิงพี่บาสคือใคร
ก็คือโทโทโดลอฟ
ปีนั้นก็คือโทรลอฟ
โตรอบ
โทโดลอฟ
โตรอบชนะ
เลยป่ะ
โทโดลอฟ
ฟอย
โทโดลอฟชนะฟอยเข้าชิง
อ๋อก็มาเจอกันรอบชิงเลย
ฟอยฟอยไม่เจอแต่เหรียญทองแดงดีนะฟอยไม่ทะลุเข้าไป
ใช่
ทำไมอะฮะ
ถ้าฟอยทะลุเข้าไปชิงกับผม
อ่าเป็นไง
ถ้าผมชนะโอ้โหผมโม้หนักกว่านี้อีก
อ่ะเส้นทางของพี่บาส
เส้นทางพี่บาส
ไม่ธรรมดา
แล้ววันนี้พี่บาสก็เหมาะสมที่สุดที่จะถ่ายทอดความอัจฉริยะให้กับพวกเราเรา
ใช่ เราต้องการนักมวยแบบนี้แหละที่จะสอนให้พวกเราต้องอันดับหนึ่งของประเทศเท่านั้น
ใช่ใช่ ไอ้พวกยางพวกนั้นมันมันพวกผมลากได้ไหม
ผมไม่เคยลากนะ
เอา
<laughs> ก็ไม่เคยซ้อมอ่ะ
อาจารย์ไม่ลากแล้วศิษย์จะลากเพื่อ
เอาแล้วปกติแล้วถ้าจะ
จะฟิตเออจะจะ
train อ่ะพวกผมควรจะต้องซ้อมยังไงบ้างอ่ะ
เราชกมวยอ่ะมันต้องเทคนิค
เออ
อ่าถูกคนแล้ว
เออใช่แล้วใช่แล้วแต่อีก
ถูกคนแล้ว ก็
เราต้องไอ
ทีคือ
อ่า
อ่
คิว
อ่
าใช้ส
เราไม่ต้องใช้
า
มองอ่าแรง
แรง
ใช่
ไม่ต้องวันนี้พร้อมพร้อมเทรนผมไหมฮะอาจารย์
คนเชียร์กันเยอะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก็ไม่พร้อม train เหมือนกันเหรอ
นอกจาก story แล้วเหมือนเหมือนอาจารย์ไม่เหลืออะไรแล้ว
เออ
ไปไปดิไปเจียเอายังไง
เอาไงอ๋ออาจารย์ไม่อ๋อ
ยังไง basic คนต้องยังไงอะ
อ๋อนี่คือ อาจารย์เขาจะไม่ค่อยลงมาคุกคีกับนักมวยหรอก
ใช่เคยเห็นหนังจีนไหมกระเรียนหิวเหงื่อ
ใช่ทันนะมึง
ฮะกะเรียนหิวเหงื่อหิวเหงื่อกะเรียน
หิวเหงื่อ อ๋อ อยากได้เหงื่อ
มังกรผงาดฟ้า
อ๋อ
อ่า
เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปดิ
มัง ปุ๊บปุ๊บแห่ไง
เออนกกระเรียนหิวเหงื่อ
อ่านกกระเรียนหิวเหงื่อ
มังกรขยาดฟ้า
มังกรพังงาดฟ้า
น่าเห็นไหมเห็นดูหนังจีนเยอะไปไปเตรียมตัวกัน
อ่าอ่า
โอ้ยโอ้ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์
อาจารย์อาจารย์เจ็บอาจารย์ไปแล้ว
เอายัง
ครับ
เอามามา
ครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วอาจารย์
มา basic เอาหมัดยับยับเป็นไหมยับ
เย็บเอส
อ่ามันก็เป็นเนี่ยเป็นแล้วไปกลับบ้านเถอะเป็นแล้ว
ฮะ อ่าขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเหมือน
ก็ก็เป็นเนี่ย
เหมือนอาจารย์ขี้เกียจอะ
เอ๊บ
แล้วนี่ขยับขยับนิดนึงนะครับนี่ปั๊บ
ขาต้องไปด้วยเหรอ พี่บะ
เอ๊บ
ปั๊บอ่าปั๊บ
เฮ้ เฮ้
ปั๊บเทคนิคการต่อยหนัก
เฮ้ ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ต่อยเจ็บนะครับ
โอเค
ต่อยเจ็บเรา อันนี้คือสันหมัด
ใช้ปุ่ม
สันหมัด
นี่นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าสันหมัดนะครับการการยับออกไปเนี่ยเราต้องเน้นเน้นตรงนี้โดนโดนแล้วมันจะทำให้ต่อยเจ็บมี
ครับครับ
อ่า
โอ้ยตะคริว
น้ำหนัก ไหนไหนดูนี่
โอ้โห มันพยายามเอาสันหมัดเล็งแล้วตะคริวมันขึ้นตรงเนี้ยตามปุ๊บปุ๊บหายหายหายแล้ว
ไอ้แก้วิธีแก้แค่นี้เหรอ
แล้วก็ออกแรงที่หัวไหล่
ครับ
ใช้จังหวะขาเนี่ยตึกกระแทกไปตึก ตึก
โอ้
ฮึบ เพาะ
เฮ้
ฮึบเพาะ
เฮ้
ต่อยเพาะ
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
ปั๊บเราได้อยู่ฮึบมา ฮึบ
ฮะ
ฮึบฮึบฮึบนี่ต่อยพอได้แล้วเอางี้ดีกว่าผมนี่เคยตัวต่อตัวเนี่ยชนะยังไม่เคยต่อยสองรุมหนึ่งที
ฮะ ฮะ ครับผม เฮ้ย
เข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกัน
ผมไม่แยกคนละยกนะพร้อมเลยนะ
เขาพร้อมนะ
พร้อมกันเลยขึ้นลอง
เอาเอาดิ
เอาดิมาดิมา
ดูไง
กี่ยกกี่ยกเอากี่ยก
ดิ
เออ เข้าพร้อมกันเลยไง
สากลนะอ่ะ
ลองดูลองดูว่า
ลองดูยกหนึ่ง
เออใช่ใช่ยกหนึ่ง
อ่าได้สิได้สิ
สามนาที
เข้าพร้อมกันเลย
ได้
เข้าพร้อมนะ
ได้ได้
เออเออ มันจะต่อยกันยังไงอ่ะปั๊บปั๊บ
โอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่
มวยสากลแต่เข่า
ยังไม่มียังไม่มี
ไม่เลิกซะด้วย
ไอ้
โหเขาเดินนิ่งๆเลยว่ะ
เฮ้ยโหนักมวยอาชีพเขาแค่นี้เหรอ
เออ แกงหนีบนะสิ
ไปดูจริงจังขึ้นมาเลยอ่ะ โอ้โห ทำไมมันดูน่ากลัววะ
เอาสนุกสนุกมั้งก็พอมั้งอาจารย์
เออ เขาฝันมานานแล้วแหละไอ้ตำแหน่งเนี้ย
ต่อไปนี้จะเป็นการชกสองรุมหนึ่งฝ่ายแดงหนึ่งฝ่ายน้ำเงินสอง
โชลิวเคน
อ่าชก
ไอ้โบอย่าหนีดิไอ้โบจะไปไม่เข้าห้องกันห้องกัน นับนับอาจารย์นับ
ไปนะครับ
ไปครับไปครับ
อ่าโอเค มาชก
ว้า เฮ้ย ไอ้โบวนไอ้ว้าว้าว้า ลื่นลื่นลื่น จะตั้งเลยมึง
โอ้ย เข้าใจเลยว่ามันต่อยมันเหนื่อยขนาดนี้วะ
ไอ้โบ
ฮะ
ไอ้โบอะไรกัน
ผู้ชนะได้แก่ มุมน้ำเงิน
เฮ้ยเฮ้ย ชนะตรงไหนวะชนะตรงไหนวะ
ก็เมื่อกี้ผมเข้าหลายดอกกันนะ อุ้ยเอาเอวแล้วมั้ง
เอวเลย
ขอบคุณครับ kiss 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 แบ่งแบ่งให้
ค่ามวยค่าครูมวยอ่า
เหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญ
ตัดสินแบบนี้
ครับ
เอาอีกยกดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทั้งอันเลยก็ได้ เดี๋ยวก่อนอื่นขอบคุณกรรมการก่อนกรรมการขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
นะครับ
มาครับอาจารย์ครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มีโอกาส ขึ้นเวทีมวยแล้วเจอกับโอ้โหสุดยอดไอดอลเป็นไงฝีมือพวกผมสองคนพี่บาสพูดยังไง
ใช่ ถือว่าไปได้ไหม
พูดตรงนะ
อ่าในเส้นทางมวย
ไปทำอย่างอื่นดีกว่า คือการออกกำลังกาย
ใช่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 
มวยนี่เราก็เรียนไว้ป้องกันตัว
ครับ
แล้วสุดท้ายพี่บาสมีฝากอะไรไหมปีนี้มีงานใหม่มีร้านมีมีอะไรที่เราติดตามพี่บาสได้บ้าง
ช่วงนี้ก็จะไป
ตามรายการเรื่อยๆ
สอนมวยต่างประเทศ
อ๋อเหรอฮะ
เดือนหน้าก็มีโปรแกรมไปที่แคนาดา แล้วก็จะไปต่อที่สเปน
เดี๋ยวเราเอาคลิปเราไปช่วยโปรโมทด้วย
อย่าไปให้ฝรั่งก็ดูเลย
เหรอเหรอ
เออเดี๋ยวไม่มาเรียนกันพี่บาสเอออยากจะบอกฝากอะไรไหมสำหรับคนที่ชื่นชอบมวยกับวงการมวยในสมัยนี้
ครับผมก็ฝากถึงเด็กรุ่นใหม่นะครับก็มวยไทยคือศิลปะประจำชาติไทยนะครับเป็นที่โด่งดังทั่วโลกเป็นที่ต้องการทั่วโลกนะครับแล้วก็ตอนนี้มวยไทยนี่กำลังจะผลักดันนะครับมวยไทยก้าวสู่กีฬามหกรรมกีฬาโอลิมปิกเร็วๆนี้นะครับเรียนกันไว้อย่างน้อยก็เป็นการออกกำลังกายแล้วก็เป็นศิลปะที่ต้ ป้องกันตัวเองได้ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์สมรักนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับอยากให้เราเฮียกับตีไปที่ไหนเที่ยวที่ไหน
บอกไปเลย
ก็คิดไว้ในใจ
ใช่ใช่
ไม่ต้องบอก
ใช่ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าแต่ถ้าเห็นอะไรก็กด subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนทุกอย่างเลยเดี๋ยวเจอกัน
ไปละ
เฮียตีหนีเมียเที่ยวเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันที่กลับมาดอนเมือง วันนั้นเราเดินออกมาจากประตู
ขบวนพาเหรด
มันความรู้สึก
มองจากบนเครื่องลงมาโอ้โหคนเต็มหมดเลยขาไม่แตะพื้นเลยโอ้โหลอย
แทบจะยกเหรียญทองแรก
เหรียญทองแรก
โอลิมปิกเหรียญทองแรก
ก็ไปอีกซิดนีย์ไง
อ่ะซิดนีย์
ซิดนีย์
ซิดนีย์อีกสี่ปีต่อมา
อยากอยากได้บรรยากาศแบบคนหิ้วต้อนรับ
อีกทีเป็นไงฮะ
เป็นไงฮะ
แพ้กลับมา โบกแท็กซี่ยังไม่จอดรับเลย